ถ้าตรวจเจอเส้นทางทางการเงินที่เงินเข้าไม่รู้มาจากไหนเงินออกไม่รู้มาจากไหนอันนี้คืออนุมานได้เลยนะครับว่ามีกลิ่น
เขาขายของทั้งวันเลยอ่ะไลฟ์สดขายของอ่ะเขาผิดตรงไหนอ่ะเขาไม่ได้ขายวันเดียวเขาขายมาสิบปีแล้วเขาเก็บหอมรอมริบ ไม่เล่นการพนันเขาก็รวยสิ
คุณเคนโดฮะคุณผู้ชมก็บอกเหมือนกันว่าตอนนี้ผู้เสียหายที่อยู่ในมือคุณเคนโดล่าสุดสามร้อยหกสิบเจ็ดคนจะไม่ยอมความอย่างแน่นอนเท่านั้นยังไม่พอคุณเคนโดพี่เคนโดบอกแบบนี้บอกว่าไอ้เรื่องการช่วยเหลือทางคดีอยากให้สรรพากรไปตรวจสอบเส้นทางการเงินของทั้งแม่ตั๊กแล้วก็ป๋าเบียร์
ค่ะ
ไม่ใช่แค่สองคนนี้ลูกคู่ที่อยู่ด้านหลังเพราะข้อมูลของพี่เคนโดบอกว่าคนใกล้ตัวของทั้งแม่ตั๊กเอง มีการไปซื้อที่ซื้อทางร่ำรวยแบบผิดปกติแล้วก็มีเงินในบัญชีเข้าออกเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วคนที่สนิทสนมกับแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์อันเนี้ยเงินมันยักย้ายไปไหนหรือเปล่าอยากให้ตรวจสอบแล้วหน่วยงานที่จะตรวจสอบวันนี้ไม่ได้ร้องปคมไม่ได้ร้องกองปราบไม่ได้ร้องสอบสวนกลางนะ ร้องถึงผบตรให้มาดูเรื่องนี้เลยนะฮะเพราะผู้เสียหายเยอะ
ยังไงเรื่องของเส้นทางทางการเงินเนี่ยต้องตรวจสอบจริงๆแล้วคดีอื่นๆเนี่ยมันเป็นคดีมูลฐานนะครับเป็นคดีมูลฐานคดีผู้บริโภคคดีฉ้อโกงฉ้อโกงประชาชนเป็นคดีมูลฐานหมดที่มันก็ต้องโดนอ่ะพฤติกรรมแบบนี้แต่ไอ้ที่มันเสียวสันหลังที่สุดอ่ะ มันคือสรรพากรกับปปงเพราะอะไรถ้าตรวจเจอเส้นทางทางการเงินที่เงินเข้าไม่รู้มาจากไหนเงินออกไม่รู้มาจากไหนอันนี้คืออนุมานได้เลยนะครับว่ามีกลิ่นมีกลิ่นมีความผิดปกติทำธุรกิจอ่ะเงินจะออกออกไปซื้ออะไรมีใบเสร็จไหมมีแวตไหม ภาษีเป็นยังไงเงินที่เอาออกไปใครเป็นคนรับเขาชี้แจงได้หมดไหมว่าเงินที่เข้าตึ้ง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 เนี่ย เงินอะไร และเงินที่ออกไปเงินอะไรคนที่ที่เคยโทรมาหาผมอะเนาะไม่บอกชื่อแล้วกันเขาอ้างเขาอ้างว่าอยู่โรงพยาบาล และจะให้ผมอะไปพบที่โรงพยาบาลปฏิเสธไปเลยจะให้พบที่ไหนฉันก็ไม่คบฉันก็ไม่พบเพราะว่าผมอยู่ข้างผู้เสียหายอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไปเจรจาไปพูดคุยอะไรเงี้ยไม่ใช่สไตล์เคนโดอยู่แล้วเคนโดคือลุยกับผู้เสียหายคือลุยแหลกอยู่ข้างความถูกต้องอย่างเดียวอยู่ข้างผู้เสียหายอย่างเดียวไม่ไปอยู่ข้างไหนและไม่คุยกับใครครับ
สองคนนี้ก็เป็นบุคคลสาธารณะ
ครับ
มีเพจมีคลิปที่เคยไลฟ์ร่วมกันแล้วก็บอกเห็นมาตลอดเลยค่ะสองคนนี้เหมือนกับเวลาอยู่ในคลิปหรือไลฟ์สดอะไรก็จะมีการเหมือนกับอยู่ในคลิปร่วมกันเจนุชบางเตยคุณผู้ชมคะคุณตั๊กก็รักอีกเหมือนกันอุ้ยซื้อของให้อ่ะเห็นบอกกำไรอ่ะเกือบสองแสน
อืม เซอร์ไพรส์เจนุบางเตยถูกไหม
ค่ะ
รถปอร์เช่หรือรถโพสเนี่ยนะฮะ แปดจุดเก้า ละเก้าล้านนะฮะคุณผู้ชม
มีคนออกมาปกป้องแล้วนะคะคุณลีน่าจังพูดถึงเจนุชบางเตยแล้วก็เมียหลังสองคนสนิทบอกอู้เธอไม่ต้องไปตั้งข้อสงสัยเขาเขาทำงานทั้งวันทั้งคืน
อ่า
ไลฟ์สดขายของออนไลน์แบบนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้วถ้าเขาจะมีตังค์แล้วมันผิดตรงไหน
ไปดูสิเขาไลฟ์สดขายทั้งวันทั้งคืนขายทุกวัน ไปดูสิเขาไลฟ์สดขายทั้งวันทั้งคืนขายทุกวัน เออเจนุชก็เหมือนกันขยันมากลูกสาวเขาอ้วนๆน่ารักผัวเขาน่ารักมาก เขาขายของทั้งวันเลยอ่ะไลฟ์สดขายของอ่ะเขาผิดตรงไหนอ่ะ นั่งขายของทั้งวันเพราะเขาขยันเขาไม่ได้ขายวันเดียวเขาขายมาสิบปีแล้วเขาเก็บหอมรอมริบ ไม่เล่นการพนันเขาก็รวยสิ รวยเพราะเขาขยันเขาขายแล้วผิดตรงไหนอ่ะแล้วอีพิมพ์ริพายไม่ผิดเหรอ นี่พิมพ์ริพายตอนนี้มันจัดอะไรรู้ไหม แก้วมหัศจรรย์ร้อยเก้าเก้าก็เหมือนกล่องสุ่มแต่มันไม่ใช่คำว่ากล่องสุ่ม มันใช้คำว่าแก้วมหัศจรรย์เพราะอะไรรู้ป่ะเลี่ยงกฎหมายไง ว่าเป็นการพนัน แล้วก็ บอกว่าแก้วมหัศจรรย์ร้อยเก้าเก้า ตอนนี้แจกเงินสิบล้าน ไม่พูดหมดไงแต่คนที่เป็น เอฟ ซี เขารู้กันว่าถ้ากู เอฟ อันเนี้ย กูจะได้เงินแจกสิบล้านแต่จะได้เท่าไหร่ไม่รู้แล้วแต่พิมพ์ริพายใส่มา แล้วทำไม ทำไมมึงไม่จับ ไอ้หนุ่มกำเนิดพลอยทำไมมึงไม่แชร์ มึงไม่กล้าสิ เพราะอีพิมพ์ริพายมันสนิทกับไอ้มดดำเพื่อนมึงไง มึงจะกล้าเหรอมันสนิทกับมดดำมันไม่กล้าแชร์
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full เอช ดี สามสิบสี่ เอช ดี App โหลดฟรี โหลดเลย